No! You are crazy! Yeah, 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 I'm crazy. Last time in, in Thailand! Last time in Thailand!
คำสุดท้ายที่นักท่องเที่ยวคนนี้พูดก็คือบอกว่า last time in Thailand
มันก็ต้องถามว่าตรงนี้มันนอกทุ่นหรือเปล่า ถ้าเกิดเหมือนที่คุณเหมือนที่เมย์บอกว่ามันนอกทุ่นเจ้าหน้าที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาขึ้นมา แต่เมื่อเอาขึ้นมาแล้วการอธิบายสื่อสารของเจ้าหน้าที่ มันน่าจะ smooth กว่านี้
อืม
มันน่าจะ soft กว่านี้
อืม
การจับครั้งนี้หรือการกระทำครั้งนี้ถามว่าชอบด้วยกฎหมายไหม ตอบตรงๆนะครับก็ถือว่าการกระทำนี้ทำได้เพราะว่ามีเจ้าพนักงานของกรมอุทยานอยู่บนเรือนั้น
อืม ค่ะ
แต่เลสเซว่าบนเรือนั้นไม่มีเลยมีคุณทรายสก๊อตอยู่คนเดียวแบบนี้ทำไม่ได้
อืม
เพราะไม่ได้ถือเป็นเจ้าพนักงาน